ฟิกคาแคร์ยินดีต้อนรับครับ เอ้า ที่รักมาได้ไงอ่ะ
ใครเป็นที่รักนายอย่ามาเรียกฉันมั่วซั่วแบบนี้นะ
ชบา นี่คุณเป็นอะไรอ่ะ
ปล่อย อย่าเอามือสกปรกสกปรกของนายมาจับฉัน ที่ฉันมาที่เนี่ยเพราะฉันอยากคุยกับนาย เราเลิกกันเถอะ
ชบา คุณเป็นอะไรอ่ะ นี่ผมยังดีกับคุณไม่พออีกเหรอ
นายดีกับฉันมาก แต่วันเนี้ย ฉันเจอคนที่คู่ควรกับฉันมากกว่านายแล้วไง
ทำไมอ่ะ เพราะเขามีเงินมากกว่าผมงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง ตอนเนี้ยฉันอยากได้อะไรเขาก็ให้ฉันได้หมดอ่ะ นายดูอย่างมือถือเครื่องนี้ดิ เขาก็ซื้อให้ฉันได้ แล้วตอนที่ฉันอยู่กับนายอ่ะ แทบจะอดมือกินมือด้วยซ้ำ
ผมก็พยายามอยู่ทุกวันนี้ไง คุณรอผมหน่อยไม่ได้เหรอ
ช่างเหอะ นายพยายามมากี่ปีแล้ว แล้วดูดิ ทุกวันเนี้ยนายก็ยังเป็นแค่คนล้างรถกระจอกกระจอกอะ ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
คุณ แล้วที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปรับไปส่งคุณไปทำงานตลอดสามปี มันสู้ไม่ได้กับไอ้ที่ขับรถเก๋งมารับสองสามวันเลยเหรอ ตอนนั้นน่ะ ผมตั้งใจที่จะซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณ คุณรู้ไหม ว่าผมผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ
โอ้ย วันนี้เงินเดือนออกแล้วอ่ะเราไปสังสรรค์กันหน่อยไหม
ใช่ต้องจัดหนักจัดเต็มหน่อยแล้ว
กูว่ากูคงไม่ได้ไปว่ะ พวกมึงไปกันเถอะ
อะไรวะ ปกติเราก็หารกันอยู่แล้วนี่
เออกูไม่ให้มึงเลี้ยงซะหน่อย
คือพอดีว่าอาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดของแฟนกู กูว่าจะเก็บตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดไปเซอร์ไพรส์เขาหน่อยนะ
แน็ก เงินเดือนมึงออกอ่ะมึงก็เอาให้เมียมึงหมดซื้อของก็ให้อีกตั้งมากมาย ถ้าวันหนึ่งเขาทิ้งมึงไปอ่ะมึงก็ไม่เหลืออะไรเลยนะเว้ย
ทำไมมึงพูดจาแบบนี้วะ ระวังปากของมึงให้ดีหน่อยแล้วกัน พวกกูรักกันจะตายอ่ะเขาจะทิ้งกูไปหาคนอื่นทำไม
พวกกูสองคนอ่ะก็แค่เตือนถ้ามึงไม่ฟังก็เรื่องของมึงแล้วกันไปไปเถอะ
ผมรู้ดีนะ ว่าคุณไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบนี้ ผมขอเวลาคุณสองปีได้ไหม ผมสัญญานะ ว่าอนาคตผมจะต้องดีกว่านี้แน่นอน
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ
แต่ต่อให้เขาให้เวลามึงสองปี น้ำหน้าอย่างมึง เงินเก็บทั้งหมดคงไม่มีปัญญาซื้อบ้านสักหลังเลย มึงจะเอาอะไรมาเทียบกับกู
แดด ที่พี่โกเขาพูดอ่ะมันถูกแล้ว เงินเดือนแต่ละเดือนของนายอ่ะ มันยังไม่พอที่จะซื้อกระเป๋าฉันสักใบเลยด้วยซ้ำ นายไม่มีปัญญาเองนะจะไปโทษใครได้ที่ฉันทำทุกอย่างอ่ะ ก็เป็นการวางแผนอนาคตของตัวฉันเอง ฉันอยู่กับเขาอย่างน้อยฉันก็มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักคุณนะแน็ก แต่ฉันต้องการอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ ฉันต้องการให้ชีวิตฉันสุขสบายมากกว่าทุกวันนี้ เราเลิกกันเถอะ
บา ขยันนะไอ้น้อง
พี่ก๋อ
ชบา เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ ฉันยังดีกับพี่ไม่พอเหรอ
คุณดีกับผม แต่ตอนนี้อ่ะ ผมเจอคนที่คู่ควรกับผมแล้ว
ไอ้สัตว์ละเลวเว้ย
สารเลวงั้นเหรอ คุณกับผมอ่ะมันก็เลวไม่ต่างกันหรอก คุณเลวกว่าผมอีก ตอนที่คุณมีแฟนอ่ะคุณก็เลิกกับแฟนมาคบกับผม เพียงเพราะว่าผมมีเงิน พวกเราก็เลวกันทั้งคู่งั้นแหละ
ถึงผมจะเลิกกับคุณแล้วอ่ะ แต่มึง ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเขาแบบนี้
แน็ก ไม่ใช่คุณจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อ่ะ
ตั้งแต่วันที่คุณบอกเลิกผม คุณคงคิดแล้วสิ ว่าคุณเลือกถูกแล้ว แต่สุดท้าย คุณก็เลือกผิด ผมได้ประสบการณ์จากคุณอยู่หนึ่งอย่าง ว่าการที่คนเข้ามาในชีวิต เขาก็เข้ามาเพื่อสะสมประสบการณ์ และคนที่เดินออกไปจากชีวิต เขาก็จะได้เติบโตมากขึ้น ตอนที่คุณบอกเลิกผมวันนั้นอะ ผมเกลียดคุณมากคุณรู้ไหม ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับไปส่งคุณไปทำงานตั้งสามปี แต่สุดท้ายก็ต้องแพ้คนที่ขับรถเก๋งไปรับไปส่งคุณแค่สามวัน คนที่หวังเอาแต่ได้จากคนอื่นอยู่ฝ่ายเดียว สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างหรอกคุณ
แน็ก ฉันขอโอกาสให้เราได้กลับมาคบกันอีกครั้งได้ไหม?